เออใช่ว่ะ กูก็ฟัง มาหลายเทปหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับพยอมเนี่ยนะ กูว่าอย่างนี้นะ ถ้าอยู่ใกล้ก็เตะบาดปลิวเลยเฮีย เนาะ ถ้าบอกว่า อ่า ในหลวงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นโดยที่ให้ คำพูดอันเป็นเท็จเนี่ย ถ้างั้นก็ดีฮะ เราก็ไม่จำเป็นต้องนับถือพระพระก็ไปจากคนน่ะ หรือว่าบวชแล้วเป็นเทวดาไอ้เหี้ยเขากราบไหว้หน่อยแม่งใหญ่ ไอ้สัตว์ แม่ง ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยแล้วไปก้าวก่ายพระการเมืองไอ้นี่เล่นการเมืองมานานละ นะสมัยก่อนก็เสื้อแดง พอสมัยนี้เสื้อส้ม พอเห็นว่าเสื้อส้มดังโหนกระแส มาบิณฑบาตแถวบ้านกูมั่งมา ปะเตะบาตรปลิวเลยจริงๆเนาะ ไอ้อย่างนี้เขาไม่เรียกพระหรอกครับ เพราะงั้นอย่าไปนับถือแม่งเลย นะ อยู่ก็เปลืองข้าวสุกเสียข้าวสาร ชาวบ้านที่ฟังเทศก็ <coughs> เสียความรู้สึก นะเอาอย่างนี้ครับ ถ้าในหลวงไม่ดีอย่างที่มึงว่า มึงก็ไปคืนซะ ไอ้อะไรยศ พระครูพิมงพิมลธรรมอะไรน่ะ ไม่ต้องไปเอาเพราะมันเป็นของพระราชทาน นะ แล้วก็สึกซะ ไป อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่มึง เอ้ยหา ไม่รู้ว่า ถามว่าสถาบันเนี่ยเป็นหนักหัวโคตรพ่อโคตรแม่หนักหัวพระ หนักหัวเจ้าตรงไหนวะ กูก็อยากรู้เหมือนกัน มีแต่ท่านช่วยมีแต่ท่านอะไรต่อไม่อะไรนะ ข้อมูลไป search ดูในเน็ตก็ได้ ใน Google ก็ได้ ว่าพระองค์เสียภาษีมากน้อยแค่ไหนอย่างไร พระองค์บริจาคที่ดิน ให้กับหน่วยงานไหนบ้าง แล้ว ไอ้พยอมเนี่ย บริจาคอะไร กูเห็นแม่งพูดอย่างเงี้ยมาตลอด นะ มีเรื่องมีราวตลอดเป็นพระอะไรวะ ตั้งแต่เรื่องของคดีความเรื่องซื้อที่ดงที่ดิน น่าเบื่อ แบบนี้แหละครับพี่น้อง ที่ศาสนาพุทธมันเสื่อมนะครับ เพราะไม่ใช่ศาสนามันเสื่อม นะ แต่ไอคนที่ หากินด้วยความเป็นพระเนี่ย มันทำให้เสื่อม และวันนี้เนี่ยนะเห็นได้ชัดเจนว่า มันเริ่มเสื่อมมาก ชิบหายเลย เพราะงั้น จะสึกไม่สึกเรื่องของมึงอะนะ นะแต่ กูเห็นว่าไม่ใช่พระ เข้าใจตรงกันนะ ยอม